สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่รายการบันเทิง Naxe The นะคะ ประจำวันพุธที่ 23 กรกฎาคม 2568 นะคะ อยู่กับชลัมดาอาแจ๋วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาไล่ชื่อละครทุกครบรสนะคะ เพราะว่าละครเนี้ยเป็นละครนิทานพื้นบ้านก็เอาไปแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นละครเรื่องสถานะกันนะคะ ว่าเป็นละครอะไรเอ่ย เริ่มจากละครออนอันแรกก่อนนะคะ เป็นละครเรื่องใหม่นะคะ จากละครเรื่อง1ในร้อยนะคะ เพราะว่าละคร1ในร้อยเนี่ย มันจะถูก
ของขวัญมานี่ไงอ่ะ
สาวสวยของเรานะคะ ก็จะเป็นสาวสวยนะคะ จะเป็น
เด็กแม่เอาของขวัญมาให้
ชั ยเชษนะคะ สาวเหมือนชัยเชษเลยนะคะ เพราะว่าละคร1ในร้อยเป็นสาวของอนงนะคะ คล้ายๆกับละครเรือนลิศยากับละคร1ในร้อยนะคะ เพราะว่าเป็น2อย่างนะคะ มีละคร ค้างครบรสนะคะ เป็นช่วงนี้มันดูสนุกมากๆ แต่วันนี้จะมารายชื่อละครคำต่อไปนะคะ เป็นละครเรื่องใหม่ ละครเรื่องบ่วงสบายนะคะ เป็นละครบ่วงสบายกำลังจะรอเร็วๆนี้กันต่อนะคะ คล้ายๆกับช่องพอนเตอร์ซากุระลูฟี่นะคะ เป็นละครครบรสรสมากทุกอย่างนะคะ คล้ายๆเหมือนช่อง7และช่องพอนเตอร์ซากุระลูฟี่กันนะคะ เป็นละครบวกสบายนะคะ จะเป็นประกบคู่กับคุณเทพ ผู้จิตแล้วก็แก้วนะคะ วันนี้เราจะมารายชื่อคำต่อไปนะคะ เป็นละครเรื่องใหม่นะคะ เป็นละครเรื่องรอยรักรอยบาปกันนะคะกำลังจะรอเริ่มตอนแรกกันต่อนะคะ ละครรอยรักรอยบาปนะคะ จะเป็นเมียบ่าวเมียแต่งนะคะ คล้ายๆเหมือนคุณหญิงระยะเลยนะคะ เพราะว่าเมียบ่าวเมียแต่งเนี่ยมันจะเป็นกับหลวงวิสุทธ์จะมาลงต่อละครรอยรักรอยบาปเวอร์ชันรุ่นลูกนะคะ เพราะว่าละครรอยรักรอยบาปเวอร์ชันรุ่นลูกเนี่ยจะเหมาะกับละครนะคะ เป็นเวอร์ชันนะคะ มีทั้งดูยิ้มกล้า แก้วแล้วก็เผานะคะ เป็น2แบบเลยนะคะ มีทั้งรุงด้วย เพราะว่าจะเป็นเมียกับภรรยาวิสุทธ์นะคะ รายชื่อละครคำต่อไปนะคะ เป็นละครเรื่อง ใหม่นะคะ เป็นละครเรื่องเพลิงเสน่หากันนะคะ ละครเพลิงเสน่หาประกบคู่กับรอยรักรอยบาปนะคะ เป็นเพลิงเสน่หาเนี่ยจะเหมาะกับคุณเคียงหยดฟ้า จะเป็นเมียกับโมบก็ได้นะ เพราะว่าเป็นสถานะเนี่ย จะเหมาะกับที่นี่เมื่อไหร่นะคะ เราจะมาดูต่อในละครเพลิงเสน่หากำลังจะตอนแรกเร็วๆนี้กันต่อนะคะ ละครเรื่องใหม่นะคะ เป็นละคร Naxe The Sakura กันนะคะ เป็นละครเรื่องนางรำปริศนานะคะ นี่คือฉากรำที่เป็นเก่งๆมากๆแค่ไหนเกิดหรือว่าจะกลายเป็นผีนะคะ เรื่องสยองขวัญมาก เพราะว่าเป็นนางรำปริศนานะคะ จะเหมาะกับผีรำนะคะ เป็นผี
ไม่ใช่อย่าง
สิ่งอิงมากๆแค่ไหนนะคะ
โห
เพราะว่านางรำปริศนาเนี่ยจะเหมาะกับรำที่เรือนไทย หรือว่าจะรำอยู่ข้างนอกก็ได้นะคะ
เอากระเป๋าออกมา
รายชื่อละครคำต่อไปนะคะ
กระเป๋า
เป็นละครเรื่องใหม่
บอเล่นเกมมานั้นเนาะ
เป็นละครเรื่อง
เดี๋ยวเอา
ใหม่นะคะ เป็นละครเรื่อง
ตู้เกมโรบอก
มัจจุราชเสน่หากันนะคะกำลังจะรอตอนแรกกันอยู่นะคะ เพราะว่าละครมัจจุราช
ป้า บอก
เสน่หานะคะ มันดูอลังการแล้วก็ชมเริ่มตอนแรกกันนะคะ
ตอนนี้จะหนูอยากได้
อ่ะ
16 ค่ะแม่
วันนี้จะหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นรายชื่อละครครบรสทุกรสนะคะ
ได้ โอเคคุณแม่ซื้อ
เพราะว่าเป็นละครออนใหม่ก็จะเป็นละครครบรสทุกอย่างนะคะ วันนี้จะมาปิดท้ายแล้วนะคะ มาสนุกของละครเรื่อง สามอามเสน่หากันต่อนะคะ วันนี้พวกเราหนึ่งคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ